ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator กับการดูดวงไพ่ยิปซีเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไลน์ Motto เก้าห้า ไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ผมทำการดูดวงนี้ด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ โปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับนะและที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการแปะเลขบัญชีใดๆนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใคร คุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายนะ random นะเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่กันในหัวข้อเบาๆ สบายๆ ตามที่คุณผู้ชมชื่นชอบและเรียกร้องกันเข้ามามากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์วันนี้หัวข้อ ใครกำลังแอบคลั่งรักและก็แอบปลื้มคุณหนักมาก เออ มาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับ การเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นี้ผมทำนายไปตามเนื้อหาของไพ่ทาโร่สากลนะครับ อ้างอิงตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเสี่ยงทายกันไปเพลินๆกับหัวข้อเบาๆสบายๆดังกล่าวความรักความสัมพันธ์ ใครแอบคลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้เขาแอบปลื้มคุณมากๆมาเสี่ยงทายกันทำใจสบายๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The High Priestess ใบแรกมาก็เจ้าเสน่ห์มหาเสน่ห์เลยคุณไม่ธรรมดา คุณเป็นสายมูหรือเปล่า เออทำชอบทำอะไรเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้ตัวเองแบบนี้หรือเปล่าทำนองนี้ เออ ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองสูงมาก มีความดูลึกลับนิดๆน่าค้นหาอะไรแบบนี้ เรียกว่าเป็นคนมีของเป็นคนมีดีในตัวเอง เป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้คน ไปไหนมาไหนมักได้รับความนิยมชมชอบ หรือมีคนแอบมองคุณจนเหลียวหลังอยู่บ่อยๆอ่าถูกไม่ถูก สังเกตดูนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนี่คือพลังงานรวมดูได้หมดนะครับ พลังงานของ High Priestess คุณไม่ธรรมดานอกจากเสน่ห์ส่วนตัวที่คุณมีแล้วคุณยังมีความฉลาดเฉลียวมีบุคลิกกิริยามารยาทท่าทางน้ำเสียงดี พูดจาไพเราะอ่อนหวานบทจะเข้มแข็งขึ้นมาก็สามารถทำได้ เรียกว่ามีหลายโหมดหลายฟังก์ชันหลายบุคลิกในคนเดียวกัน แล้วแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นอย่างไรคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คืออีกเสน่ห์หนึ่งของคุณนะครับ ไม่ธรรมดา เออ ประมาณนี้เลย โอ้ ใบแรกมาก็สวยงามแล้วนะครับ มาดูกันต่อนะ ใครกำลังแอบคลั่งรักคุณหนักมาก เขาแอบปลื้มคุณมากตอนนี้ โอ้โห หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เงินก้อนมหึมาจากฟากฟ้าตามตำราสากลไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกล่าวไว้ว่าเมื่อหนึ่งเหรียญปรากฏขึ้นมาใบนี้จริงๆเป็นไพ่โชคลาภแต่ถ้าตีความด้านความสัมพันธ์หมายความว่าคนที่ชื่นชอบคุณอยู่ปลื้มคุณอยู่คลั่งรักคุณอยู่คนนี้อย่างแรกนะ มีโอกาสจะนำโชคดีมาให้คุณเออถ้าเจอกันแล้วจะโชคดีนำสิ่งดีๆมาให้หรือคนคนนี้มีฐานะมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็นิสัยดีด้วยนะครับความที่เหมือนกับเป็นโชคจากฟากฟ้าเทพประทานพรเทพประทานโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ขนาดนี้เหมือนเป็นโชคดีในเรียกว่าในร่างบุคคลอะไรแบบนี้นะครับใบนี้จริงๆตามเนื้อหาเป็นไพ่การเงินไพ่โชคลาภแต่ถ้าตีความในตัวบุคคลหมายความว่าคุณเจอบุคคลทรงคุณค่าเขาให้แล้วเป็นบุคคลที่ล้ำค่าเลยเรียกว่าคนคนนี้ที่คลั่งรักคุณอยู่เป็นคนบุคคลทรงคุณค่าอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะด้วยรูปร่างหน้าตาฐานะอาชีพความมั่นคงใดๆก็แล้วแต่ที่แน่ๆเมื่อเขาหรือเธอเข้ามาในชีวิตคุณเขาจะนำความสุขความเจริญนำความโชคดีมาให้คุณอย่างแน่นอนเอ้ยไม่ธรรมดาและธาตุดินก็เด่นนะครับธาตุดินก็เด่นเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ผมย้ำเสมอว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับเพราะเวลาเราเปิดไพ่จำนวนหลายๆใบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกมาครบทุกธาตุเพราะฉะนั้นการเสี่ยงทายนี้จึงดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับไม่จำกัดนะ และคลิปก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับดูได้เรื่อยๆดูได้ตลอดเวลาเปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้นเลยนะครับโอเค โอ้โห แปดเหรียญ Eight of Pentacles ใบนี้ก็ดีเป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งนะครับเป็นเศรษฐีที่เกิดมาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวความสามารถความขยันขันแข็งนอกจากคุณจะมีเสน่ห์ด้านรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอใดๆก็แล้วแต่คุณยังเป็นคนมีความสามารถนี่คือความหมายที่หนึ่งตามตำราว่าไว้นะครับตำราแนวทางสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อแปดเหรียญปรากฏนี่หมายความว่าถ้าคุณคิดอ่านทำงานทำการใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสก้าวหน้าด้วยความสามารถของคุณเองนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองคือบุคคลที่คุณจะได้เจอบุคคลที่มาคลั่งรักคุณแอบปลื้มคุณแอบชอบคุณเขาเป็นคนมีความสามารถมากไม่แพ้กันเรียกว่าต่อให้อยู่คนละวงการคนละสาขาอาชีพเขาหรือเธอก็มีความเก่งกาจในสาขาวิชาชีพของตัวเองนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำงานนี้เขาทำงานอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยต่างคนต่างเป็นคนเด่นในแวดวงของตัวเองแบบนี้ก็ได้และยังมีอีกความหมายหนึ่งเพิ่มเติมให้ได้จากใบนี้นะไพ่ทาโร่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายมีความหมายเพิ่มเติมก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้แม้จะยังเป็นการแอบปลื้มแอบคลั่งรักอยู่เงียบๆแต่ในอนาคตมีโอกาสพัฒนาได้ถ้ามีจังหวะเผยใจนี่ไม่ธรรมดานะครับโอเคมาดูกันต่อเลยนะ สุดยอด พลังงานยังคงดีงามมากอยู่และธาตุดินก็ยังคงเด่นอยู่ เดี๋ยวจะมีธาตุอื่นออกมาอีกบ้างไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับอืม ไม่ต้องล็อกสเปคเรื่องธาตุเรื่องราศีนะครับดูได้ทุกราศี โอ้โห หกถ้วยธาตุน้ำมาแล้วและเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆก็เด่นหกถ้วย Six of Cups นะครับมิตรภาพเก่าๆเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยทำงานที่ทำงานเก่าคนแถวบ้านอะไรก็แล้วแต่คนที่รู้จักกันอยู่แล้วย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้วเคยเห็นหน้าค่าตาพูดคุยพบเจอกันแล้วถ้าเป็นใครใหม่ๆไม่เคยเจอกันมาก่อนอยู่ๆทักข้อความมาอะไรแบบนี้อย่าไปคุยนะครับมีอัตราเสี่ยงสูงมากระวังโดนหลอกให้ดูคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเป็นหลักนะครับคนเก่าหมายถึงใครได้บ้างก็หมายถึงเพื่อนเก่าอะไรดังกล่าวไปแล้วแต่บริบทนี้ไม่ใช่แฟนเก่าแน่นอนไม่ใช่แฟนเก่าคนคนนี้ไม่เคยเป็นแฟนคุณไม่เคยคบหากับคุณแบบคนรักนะครับเขาเป็นเพื่อนของคุณหรือคนใกล้ชิดคนแวดล้อมเพื่อนของเพื่อนใดๆก็แล้วแต่แม้แต่บางทีเป็นแค่คนที่รู้จักที่บังเอิญเจอในงานมงคลแวบๆเห็นกันแล้วเขาปิ๊งคุณเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเอาเป็นว่าเขารู้จักคุณแล้วคุณอาจจะเคยเห็นเขาหรือไม่ก็แล้วแต่แต่คุณอยู่ในสายตาเขาคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์เดิมๆความสัมพันธ์เก่าๆที่จะกลับมาพัฒนาเป็นคนรักคู่ครองได้ถ้าต้องการแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ความสัมพันธ์จะยังคงเป็นไปแบบเงียบๆหมายความว่าไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครเขาหรือเธอจะแอบปลื้มคุณอยู่เงียบๆแอบคลั่งรักคุณอยู่เงียบๆมองคุณอยู่เท่าที่จะมองได้เลยแหละไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ดีไม่ดีคุณอาจจะพอจะระแคะระคายพอจะรู้ตัวได้ด้วยว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใครเพราะเขาจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่บางทีถ้ามีโอกาสเจอกันต่อหน้าเนี่ยเขาจะมีอาการประหม่าเขินอายแปลกๆพูดแปลกๆหรือพูดจีบๆหยอดๆอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดูนะนั่นคือเขาพยายามเก็บอาการแล้วเขาอยากจีบคุณใจจะขาดแต่ยังไม่ทำเออยังแอบคลั่งรักอยู่เงียบๆเพราะกลัวคุณไม่เอากลัวคุณปฏิเสธอะไรแบบนี้นะครับมาดูกันต่อนะ พลังงานดีงามมากวันนี้เออ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันนี่เราถนัดมากๆ <laughs> มีความสุขแล้วก็ได้บุญกุศลร่วมกันด้วยนะครับการที่คุณได้มาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญบุญเราสัมพันธ์กันแน่นอนแล้วก็ โอ้โหหายห่วง The Lovers ไพ่คู่รักไพ่ความรักอันยิ่งใหญ่โอ้โห The Lovers คุณเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักของมวลมนุษย์เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้เลยนะครับว่ากันตามตำราสากลเลยและใบนี้ยังบ่งบอกอีกด้วยว่ามีคนปลื้มคุณอยู่มากกว่าหนึ่งคนมีคนปลื้มคุณมากมายมากกว่าหนึ่งคนอาจจะสองสามคนหรือมากกว่านั้นเป็นไปได้ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่แต่ในบริบทนี้เราโฟกัสไปที่อย่างน้อยหนึ่งคนที่ปลื้มคุณจัดๆปลื้มคุณมากๆคลั่งรักคุณมากๆนะครับมีโอกาสที่จะเป็นคนอ่าราศีมิถุนก็เด่นนะเฮ้ยราศีมิถุนก็เด่นแล้วก็ราศีอื่นก็ได้แต่ว่ามิถุนก็เด่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาคนนั้นมีเสน่ห์ไม่แพ้คุณเลยนะครับเรียกว่าคนมีเสน่ห์สองคนมาเจอกันละงานเนี่ยนะถ้ามีโอกาสเผยใจวันใดเขาจะอาจจะค่อยๆลุกคืบเข้ามาใกล้ชิดคุณทีละนิดทีละนิดขยันมาหยอดขยันมาพูดจาทำดีด้วยอะไรแบบนี้แต่จะยังไม่จีบตรงๆจะยังไม่จีบตรงๆดังกล่าวไปแล้วว่าเขายังกลัวคุณปฏิเสธกลัวคุณเท หรือกลัวคุณตั้งกำแพงอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ คนนี้มาดีแน่นอน คุณเป็นที่รักของทุกๆสิ่งทุกๆคนเลยเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอ้าวโอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็เออ เจ็ดดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้ว่าบางทีชีวิตคุณที่ผ่านมา คุณมีความโดดเด่น มีความโดดเด่นมากเป็นที่จับตามองเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการถูกกล่าวถึงบ้าง ถูกนินทาบ้างอะไรคุณไม่ต้องไปใส่ใจ เราทุกคนล้วนโดนผู้คนแวดล้อมพูดถึงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ การที่ผู้คนแวดล้อมพูดถึงคุณเป็นเรื่องปกติ แต่คุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ใครจะพูดถึงคุณอย่างไรปล่อยเขาพูดไป และที่สำคัญใบนี้เขาบอกว่า นับวันคุณยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนจับจ้องมองคุณมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าใครมีความลับใดๆกับคุณอยู่ความลับจะแตกออกมา เพราะฉะนั้นขอให้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาคิดไม่ดีกับคุณ คนที่คิดไม่ดีจะพ้นทางไปเอง และมีคนดีๆเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือข้อดีของใบนี้นะครับ อืม โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ Devil ตรงหัวข้อเป๊ะ The Devil เจ้าปีศาจออกมาแล้วตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมากามมาตัณหาใดๆก็แล้วแต่ใบนี้ไม่ต้องกลัวเป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายมองในแง่ดีคือความอิ่มเอมทางโลก เออ ความ รักชอบรักใคร่กันอะไรแบบนี้นะครับนะ ถ้าเราควบคุม Devil ได้เราจะเป็นคนที่มีเมตตามหาเสน่ห์เลย แต่อย่าเผลอให้ Devil ครอบงำเพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนลุ่มหลง แต่ใบนี้ผมมองว่าเป็นตัวแทนของฝั่งเขาออกมายืนยันว่าตอนนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมาก ปลื้มคุณหนักมาก เผลอๆจะเก็บคุณเอาไปฝันหวานเลยก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงเวลานี้โอ้โห เรียกว่าถ้ามาหาคุณได้มาสานสัมพันธ์กับคุณได้เขาทำแล้วนะ แต่ที่แน่ๆเขามีความเรียกว่ามีใจปรารถนาถึงคุณเป็นอย่างมากกับ Devil ใบนี้การันตีได้ขอให้สบายใจนะครับ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นอย่างดี ใช้ชีวิตปกติ ย้ำเลยว่าใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเพิ่มเติมมากมาย สิ่งที่คุณเป็นดีอยู่แล้วนะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ดีอยู่แล้วกำลังพอดีแล้วรักษาไว้นะครับ คุณงามความดีเสน่ห์ต่างๆ แล้วก็ โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands ใบนี้ออกมาก็อยากจะแสดงความยินดีล่วงหน้านะ มีโอกาสนะที่คนที่ แอบคลั่งรักคุณคนนี้แอบปลื้มคุณคนนี้ เขาจะเริ่มเผยตัว เริ่มเผยใจ เริ่มแสดงตัว เริ่มหาจังหวะหาโอกาสเข้าหาคุณพิชิตใจคุณหรือแม้แต่ถ้าเริ่มจีบจีบกันแล้วนั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสก้าวหน้าได้ชัดเจน ไม้เท้าแปดอันที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าขนาดนี้ตามภาพสื่อสารกันตามตรง ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสื่อสารตรงๆตามภาพใบนี้มาตำราว่าไว้ชัดเจนว่าคือความก้าวหน้าทั้งปวงก้าวหน้าทุกรูปแบบและธาตุไฟก็เด่นนะครับ ถ้าไม่นับถึงเรื่องความสัมพันธ์ถ้ามองในด้านชีวิตส่วนตัวของคุณตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตคุณจะก้าวหน้าเป็นอย่างมากคิดอะไรได้อย่างนั้นเลยนะคิดอะไรได้อย่างนั้นมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากการเงินการงานความรักสุขภาพชีวิตทั่วไปดีอยู่ในช่วงขาขึ้นพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างชัดเจนและถ้ารวบเข้ามาในบริบทของวันนี้เรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อวันนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสก้าวหน้าคืบหน้าเช่นเดียวกันโอเค ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีๆวันนี้เออไพ่ออกมาสวยงามมากๆเลยนะครับนะ มีคนแอบคลั่งรักคุณอยู่เงียบๆแน่นอนเขาปลื้มคุณมากอืมมีโอกาสที่จะมีคนชอบคุณหลายคนด้วยแต่จะมีคนที่ปลื้มคุณอยู่มากๆอย่างน้อยหนึ่งคน อย่างน้อยหนึ่งคน เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเด่นและคนอายุน้อยก็เด่นมีโอกาสเป็นรุ่นน้องคนอายุน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณในด้านการงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปใดๆก็แล้วแต่เพื่อนของเพื่อนก็เด่นและก็ยังคงเน้นย้ำว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วดังกล่าวที่ไพ่หกถ้วยออกไปแล้วนะคนที่รู้จักกันอยู่แล้วลองไปเล็งดูซิว่าใช่คนอายุน้อยกว่าที่คุณเล็งไว้หรือไม่ไม่ว่าคุณจะชอบคนอายุน้อยหรือไม่ก็แล้วแต่คนคนนี้มีดีนะถ้าเขาอายุน้อยกว่าจริงๆนั่นแปลว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยหรือในทางกลับกันถ้าคนนี้เป็นผู้ใหญ่กว่าแปลว่าเขามีจิตใจสนุกสนานร่าเริงเหมือนเด็กๆเอออย่างไรก็แล้วแต่นับเป็นข้อดีทั้งนั้นคุณจะได้เจอคนที่ทำให้คุณเบิกบานใจได้นี่โอเค ดีงามนะครับ สุดยอดไปเลยวันนี้แล้วก็อืมใครกำลังแอบคลั่งรักคุณอยู่แอบปลื้มคุณมากๆคนกันเองเนี่ยแหละไปดูได้เลยไปสังเกตได้เลยไปสังเกตได้เลย ใครมาทำดีด้วยเกินเบอร์ทำดีด้วยมากๆหรือมีอาการประหม่าเขินอายเวลาอยู่กับคุณน่ะลองสังเกตดู The Star เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้ว The Star มีโอกาสเจอคนเด่นคนดังในแวดวงนั้นๆอ่ะคำว่าคนเด่นคนดังไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราศิลปินซุปตาอะไรแต่หมายความว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีเป็นคนเด่นของแวดวงนั้นๆก็ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมใดๆตอนนี้ก็แล้วแต่ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่เด่นในสังคมของตัวเองดังที่ผมกล่าวไปแล้วตอนต้นถูกจับตามองมากๆจากคนแวดล้อมนี่ไม่ธรรมดานะโอ้เจอคู่ดีแล้วครั้งนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีเข้ามาสานสัมพันธ์เขาปลื้มคุณมากดีไม่ดีนะอีกกรณีหนึ่งที่ผมนึกออกตอนนี้เขาปลื้มคุณคุณอาจจะปลื้มเขาเช่นกันต่างคนต่างปลื้มกันโดยไม่รู้ตัวไม่ได้บอกกันแบบนี้ก็เป็นไปได้และอีกความหมายหนึ่งของ The Star นะถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ปัญหานั้นๆจะได้รับการเยียวยาแก้ไขเอาเป็นว่าชีวิตดีแน่นอนเจิดจรัสแน่นอนใครทำงานออกสื่อมีโอกาสมีชื่อเสียงมีผู้ติดตามมากขึ้นอ่าคนค้าคนขายลูกค้าจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้คุณจะเป็นที่นิยมชมชอบมากขึ้นไปอีกอ้าวโอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามมากวันนี้ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวขออีกสักสองใบส่งท้ายสวยๆเลยวันนี้ ขออีกสองใบนะครับ อืม โอ้โห อัศวินไม้เท้าเขามาแน่ Knight of Wands ธาตุไฟเด่นแล้วเขามาแน่ คนคนนี้มีโอกาสที่จะรุกคืบเข้ามาทำคะแนนหัวจิตหัวใจของคุณ มีโอกาสเข้ามาจีบคุณจากคนที่เคยแอบชอบแอบปลื้มแอบคลั่งรักอยู่ เขาจะเริ่มเก็บอาการไม่ไหวแล้ว เพราะคุณน่ารักมากขึ้นทุกวัน คุณมีเสน่ห์มากขึ้นทุกวัน เขาเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเขามัวแต่ช้าอยู่อาจจะมีใครมาตัดหน้าจีบคุณไปเสียก่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้ เตรียมตัวให้ดีนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไป มีโอกาสที่คนที่แอบคลั่งรักคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่ เขาจะเริ่มแสดงตัว อาจจะเริ่มมีการมาหามาพูดคุยพูดจาทักทายกันมากขึ้น หรือมีของฝากเล็กๆน้อยๆติดมือมาให้แบบนี้ อ้าวลองไปสังเกตดูนะ ประมาณนี้สวยงาม เดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายกัน ขออีกหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆวันนี้ คนที่คลั่งรักคุณอยู่ เออ เรารู้แล้วว่าเป็นใคร พอจะรู้ละ คนกันเองนี่แหละนะ มีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยหรือผู้ใหญ่หัวใจเด็กที่นิสัยดี เออ รูปร่างหน้าตาดีมีความโดดเด่นด้วยนะครับ เขาคลั่งรักคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่ แล้วจะเป็นไงต่อไป ขอไพ่สรุปสวยๆหนึ่งใบ The Emperor โอ้โห เป๊ะ ราศีเมษเด่นมาเลยนะ แล้วก็ความเป็นผู้นำ บุคคลคนนี้มีลักษณะของความเป็นผู้นำชัดเจน ดังกล่าวไปแล้วว่าเป็นคนคุ้นเคย อาจจะเป็นคนที่อ่อนกว่า หรืออายุมากกว่าแต่มีความเป็นเด็กๆในใจเรียกว่ามีความสนุกสนานบันเทิงร่าเริงใจเป็นคนมีความสุข และยังมีความเป็นผู้นำในตัวอีกด้วย มีโอกาสที่คนนี้จะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำอาชีพที่เกี่ยวกับการต้องใช้อำนาจปกครองเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆคนคนนี้ไม่ว่าจะมีอำนาจมาจากไหนก็แล้วแต่ เขาจะมายอมสยบให้คุณแต่เพียงผู้เดียว โอ้และจะพากันเจริญก้าวหน้า ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ รับไว้เลยนะโอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ